พี่น้องเห็นบ่ตัวอีหยังเบิ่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 ง อุ้ยมันก็มีความพยายามเนาะไป มื้อเช้านี่ก็ไล่ออกตัวหนึ่งกับแก่บ่แม่นตัวนี่เด้กับแก่อยู่ในตู้เสื้อผ้ามันเข้าไปแล้วมันออกบ่ได้บัดนี้มันท่าคนเปิดประตูแหมมึงมันมุดเข้าไปในตู้วางหนังสือข่อยล่ะ อุ้ย เวลาคนบ่อยู่มันคือสิสนุกแล่นเนาะสนุกแล่นเข้าตู้นั่นตู้นี่จังซี่แหม โอ้ยเนาะมึงบ่ออกมาเลยได้บัดนี้นั่นน่ะเห็นบ่เห็นหัวมันบ่นั่นน่ะ หัวหรือหางมันหางมัน นั่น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 ออกมาเล่นกล้องพร้อมเด้ หูจักอีกว่าเฮาถ่ายคลิป ออกมาแม่ ออกมาเร็ว ไปอุ่นอวยอิหยังอยู่หั่นออกมามุดเข้าไปเสยแฮงมุดเข้าไปเลิกบาดนี้ เอิ้นขี้โก๋ คนไทยเอิ้นอิหยังก็ฮึ คนไทยเอิ้นขี้โก๋เอิ้นว่าอิหยัง เอิ้นอิหยังน้อฮึตัวอิหยังเกาะ ตัวจิ้งเหลนบ่จิ้งเหลนบ่หรืออิหยัง ข้อยก็บ่แน่ใจ ว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังมุดเข้าไปในตู้หนังสือแล้วเรียบร้อย บ่ออกมาในบาดนี้ ไปเฮ็ดจั่งใดบุบาดนี้จั่งสิออกมา เบิ่งจั่งหนึ่งถ้าเบิ่งผิวเผินก็ว่ามันงูเด้บ่ะ หัน นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ก็ว่ามันอิหยังควักคากควักคากอยู่ ออกมาแม่ บ่ยอมออกมา อยู่แล้วอยู่เลย คือจั่งกับแก่เมื่อคืนนี่มันเข้าไปตั้งแต่ตอนกลางคืนเมื่อคืนนี่เด้กับแก่อยู่ในตู้เสื้อผ้า บัดทีนี้ ไล่มันออกมามันบ่ออกมามันแฮ่งแล่นเข้าไปแล่นเข้าไปเขาก็ปิดประตูกึบโลดแหล้ว บัดนี้ยามมื้อเช้าเพิ่นอยากออกเพิ่นมาอยู่มอๆอยู่เลาะๆประตูทางออกนี่ล่ะ เพิ่นอยากออกเพิ่นก็สิท่าว่ายามใดคนสิมาเปิดประตูให้ออกจั่งซี้แหม บัดพอเปิดประตูเท่านั้นล่ะออกมาอย่างไวกับแก่ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง ตัวบักใหญ่นึงเด้มื้อเช้านี่ ก็ย้านมันบ่ออกมาอยู่เด้คิดอยู่เอ๊ะเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิออกมาพอดีเปิดประตูไปเอาเสื้อผ้าเปิดประตูตู้เข้าไปไปเอาเสื้อผ้า มันก็อยู่ใกล้ๆประตูทางออกพอดีมันก็เลยแล่นออกมาตัวใหญ่นึง ย้านแต่มันบ่ออก <laughs> สรุปแล้วตัวนี้บ่ออกจ้านั่งเบิ่งอยู่หลายนาทีแล้วบ่ออกมุดเข้าไปแล้วบ่ออกเลย บ่พี่น้อง เบิ่ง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 ขี้โก๋แหม เมื่อวานก็อยู่ในตู้ตัวหนึ่ง ตัวเดียวกันนี่ละมั้งข้อยคิดว่า แล้วมื้อนี้มันก็มาไต่มันก็มาโชว์ให้ข้อยเบิ่งมันก็มาไต่กำแพงให้ข้อยเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอามันสิลงในกระตาแง่ๆเลยนี่ เบิ่งเบิ่งคอมัน บ่รู้ว่าคนกรุงเทพเขาเอิ้นอิหยัง แต่ว่าอั่น ภาคอีสานเอิ้นขี้โก๋เนาะตัวนี้ นั่นลงตะกร้าอีหลี ไปแล้ว หาหม่องอยู่ในตะกร้าแล้ว เมื่อวานก็เห็นอยู่ในตู้หนังสือ มุดเข้าไปในตู้หนังสือตัวเดียวกันนี่ล่ะ เดี๋ยวม่องๆอยู่ บอกมาเด้บัดนี้